สวัสดีครับมิตรรักนักเสี่ยงโชค เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะเอา เด่นล่างมาฝากนะครับสูตรเด่นล่าง สามตัวนะครับมาได้ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ผมจะมาฝากสี่สูตรนะครับ มาฝากทั้งหมดสี่สูตร สถิติสิบงวดขึ้นทั้งสี่สูตรนะครับ สิบเอ็ดงวดสิบสองงวดนะครับ เด่นเด่นสามตัวนะครับมาได้ หนึ่งถึงสอง ตัวล่างนะครับ ไม่ ไม่ปักหลักนะครับ เราไปดู วิธีคิดคำนวณสูตรที่หนึ่งเลยนะครับ สูตรที่หนึ่ง เด่นล่างสามตัวมาได้ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ สถิติสิบเอ็ดงวด สูตรที่หนึ่ง ผมจะใช้หลักแสนนะครับหลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งนะครับ บวกด้วย หลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่สองบวกด้วยหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่สามนะครับ บวกด้วยเลขสองคงที่นะครับผลลัพธ์นับเพิ่ม สามแต้มนับเพิ่มสองแต้มนะครับ เราไปดู เราไปหาผลเลขเด่นของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนเลยนะครับ ก็ แปดบวกกันสองครั้งบวกสี่บวกหกบวกหกนะครับบวกสองคงที่เท่ากับสี่เจ็ด เก้านะครับ ผล รางวัลเลขที่ออกงวดวันที่สิบหก มิถุนายนคือ สองตัวล่างหกสี่นะครับ หกสี่ เข้าเลขสี่นะครับที่หลักหน่วย เข้าเลขสี่ที่หลักหน่วยนะครับ ไปดูงวดถัดไปนะครับ งวดที่หนึ่งทับเจ็ดนะครับงวดวันที่หนึ่งทับเจ็ดนะครับเราก็ดูที่ ผลของงวดวันที่สิบหกทับหกนะครับเป็นตัวตั้งนะครับ แม่สูตรก็อย่างที่บอกนะครับ บวกกันแล้วได้ศูนย์ สามห้านะครับ ผลของ สองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งทับเจ็ด หนึ่งกรกฎาคมเลขที่ออกคือแปดสามนะครับแปดสาม เลขเด่นแล้วได้ศูนย์ สาม ห้านะครับ เข้าเลขสามนะครับที่หลักหน่วยนะครับเข้าเลขสามที่หลักหน่วย งวดถัดไปนะครับงวดที่สิบหกทับเจ็ดนะครับ เราก็ดูที่หนึ่งทับเจ็ดนะครับ สามบวกสามบวกสาม บวกเก้าบวกศูนย์นะครับบวกสองเท่ากับ ศูนย์ สาม ห้านะครับ ผลของงวดวันที่สิบหกทับเจ็ดก็คือเลขสองตัวล่างที่ออกคือห้าสามนะครับ ก็เข้าทั้งสองตัวนะครับสำหรับงวดนี้เข้าทั้งสองตัวนะครับ เลขที่ออกคือห้าสามนะครับเข้าทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับ เราเราเราดูที่ นี่นะครับว่า หลักไหนมันมาบ่อยนะครับ หลักไหนมันมาบ่อย สีแดงอาจจะดู ดูกลมกลืนกันไปหน่อยนะครับ แต่ผมเปลี่ยนสีหมึกให้นะครับ จะได้ดู ชัดๆขึ้นนะครับ ดูงวดถัดไปนะครับงวดวันที่ หนึ่งทับแปดนะครับ งวดวันที่สิบหกทับเจ็ดนะครับดูงวดวันที่สิบหกทับเจ็ดออกห้าสาม งวดวันที่ หนึ่งทับแปด เราบวกกันแล้วได้ สี่เจ็ดเก้านะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาเลข สองตัวล่างเลขที่ออกก็คือเก้าเจ็ดเก้าสองนะครับ เก้าสองเข้าเลขเก้านะครับเข้าเลขเก้าที่หลักสิบนะครับ อันนี้เข้าสิบหน่วยนะครับ เข้าเลขเก้าที่หลักสิบ ไปดูงวดวันที่สิบหกสิงหานะครับ สิบหกสิงหา ก็ห้าบวกห้าบวกเก้าบวกเจ็ดบวกเจ็ดนะครับบวกด้วยสองก็เท่ากับได้เลขเด่นล่างสามตัวคือห้าแปดศูนย์นะครับ เลขที่ออกก็คือ สองตัวล่างเลขที่ออกก็คือแปดแปดนะครับ เข้าเลขแปดนะครับงวดนี้ออกเบิ้ลนะครับเข้าทั้งสิบและหน่วย นะครับ แล้วก็ไปดูงวดวันที่หนึ่งกันยากันนะครับ ใช้ผลของงวดวันที่สิบหก สิงหานะครับเก้าบวกเก้าบวกเจ็ดนะครับบวกหนึ่งบวกหกบวกสองเท่ากับ สี่เจ็ดเก้านะครับ ผลของงวดวันที่หนึ่งกันยาเลขที่ออกก็คือ เก้าแปดนะครับ เก้าแปดเข้าเลขเก้านะครับเข้าเลขเก้า ดูงวดถัดไปนะครับ เก้าบวกเก้าบวกเจ็ดบวกสามบวกห้านะครับ บวกสองคงที่เท่ากับห้าแปดศูนย์นะครับ ผลของงวดวันที่สิบ หกกันยาเลขที่ออกก็คือ สามตัวล่างเออสองตัวล่างก็คือ ห้าเจ็ดนะครับ เข้าเลขห้านะครับที่หลักสิบเข้าเลขห้าที่หลักสิบนะครับ ก็ไปดูงวดถัดไปนะครับ งวดถัดไปก็ ใช้หลักแสนบวกกันสองครั้ง ก็สองบวกสองบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกอีกสองเป็นหกนะครับบวกหลักสิบครั้งที่สอง สองก็เป็นแปดนะครับ บวกหลักสิบครั้งที่สามเลขห้า แปดบวกห้าเท่ากับสิบสามบวกสองคงที่เท่ากับสิบห้านะครับ วางห้านับเพิ่มสามแต้มนับเพิ่มสองแต้มนะครับได้เลขเด่นห้าแปดศูนย์นะครับ ผล รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งตุลา เลขที่ออกก็คือห้าเก้านะครับ ก็เข้าเลขห้านะครับเข้าเลขห้าที่หลักสิบนะครับเข้าเลขห้าที่หลักสิบ งวดถัดไปนะครับ เราก็บวกกันแล้วได้สามหกแปดนะครับ งวดวันที่สิบหกตุลาเลขที่ออกคือ สามแปดนะครับสองตัวล่างคือสามแปด สองตัวล่างคือสามแปดนะครับ เข้าเลขสามเข้าเลขแปดนะครับเข้าทั้งสิบและหน่วยนะครับเข้าสองตัวนะครับ ไปดูงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ สองบวกสองบวกหนึ่ง บวกหกบวกแปดบวกสองเท่ากับหนึ่งสี่หกนะครับ ผลของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาเลขที่ออกคือ สี่ศูนย์นะครับ เข้าเลขสี่ที่ หลักสิบนะครับเข้าเลขสี่ที่หลักสิบสองตัวล่างนะครับ ไปดูงวดวันที่ สิบหกนะครับ สิบหกพฤศจิกายนนะครับ ห้าบวกห้าบวกหนึ่งบวกเก้าบวกสี่บวกสองคงที่เท่ากับหกเก้าหนึ่งนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนเลข ที่ออกสองตัวล่างก็คือสี่หกนะครับ เข้าเลขหกนะครับที่หลักหน่วยนะครับ ส่วนงวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนะครับ เราก็ดู หลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับเก้าบวกเก้าบวกด้วยหลักสิบเออบอกบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขสามครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ บวกหลักสิบครั้งที่สองคือเลขสี่ เป็นยี่สิบห้านะครับบวกด้วยหลักสิบ ครั้งที่สามคือเลขศูนย์ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าบวกสองคงที่เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับ วางเจ็ดนับเพิ่มสามเป็นศูนย์นับเพิ่มสองเป็นสองนะครับ สำหรับเลขเด่น ล่างสามตัวมาได้หนึ่งถึงสองตัวงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ เราได้เลขเด่น สามตัวไว้สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งเท่ากับเจ็ด ศูนย์ สอง นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เด่นล่างนะครับเด่นล่าง เจ็ดศูนย์สองนะครับ ไปดู สูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง สูตรที่สองนะครับ วิธีคิดคำนวณนะครับสูตรนี้ก็เดินมาสิบเอ็ดงวดเช่นกันนะครับเด่นล่างสามตัวมาได้ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ สถิติเข้าสิบเอ็ดงวด เช่นกันนะครับกับสูตร ที่หนึ่ง วิธีคิด สำหรับสูตรนี้วิธีคิดผมจะใช้สามตัวบนนะครับสามตัวบน คือสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขสามตัวบน และสองตัวล่างและบวกด้วยสามตัวล่างครั้งที่สี่นะครับ เป็นแม่สูตรโดยจะใช้หลักสิบบนบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างและบวกด้วยหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่สี่สามครั้งนะครับบวกด้วยเลขสองคงที่นะครับ ผลลัพธ์นับเพิ่มหกแต้มนับเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับบวกหกบวกหนึ่งนะครับ ก็จะได้เลขเด่น ล่างสามตัวนะครับมาได้หนึ่งถึงสองตัวนะครับ สำหรับ งวดของวันที่ สิบหกมิถุนายนนะครับเราใช้ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นตัวตั้งเหมือนกันครับ หกบวกสองได้แปดบวกสี่สิบสองครับ แปดสามยี่สิบสี่สิบสองบวก ยี่สิบสี่ เป็นสามสิบหกบวกอีกสองเป็นสามสิบแปดนะครับเราได้เลขเด่น สองอ่าได้เลขเด่นล่างสามตัวคือแปดสี่ห้านะครับ งวดวันที่สิบหกมิถุนา เลขที่ออกสองตัวล่างนะครับคือหกสี่นะครับเข้าเลขสี่นะครับเข้าเลขสี่ที่หลักหน่วยนะครับ เข้าเลขสี่ที่หลักหน่วยนะครับ ไป ดู งวดถัดไปนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับดูงวดถัดไป คือ หนึ่งทับเจ็ดนะครับเราได้เลขเด่น หกสองสามนะครับผลเลขที่ออกคือแปดสามนะครับเข้าเลขสามนะครับที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาครับงวดวันที่สิบหกทับเจ็ดนะครับ เราได้เลขเด่นสามตัว มาได้หนึ่งถึงสองตัวนะครับคือห้าหนึ่งสองนะครับ ผล งวดวันที่สิบหก ทับเจ็ดเลขสองตัวล่างที่ออกคือห้าสามนะครับก็เข้าเลขห้านะครับที่หลักสิบนะครับ ไปดูงวดถัดไปนะครับ งวดวันที่หนึ่งทับแปดเลยนะครับ เราได้เลขเด่น ล่างสามตัวคือห้าหนึ่งสองนะครับ ห้าหนึ่งสองผลเลขที่ออกคือ เก้าสองนะครับ เข้าเลขสองนะครับเข้าเลขสองที่หลักหน่วยนะครับ งวดถัดไปคืองวดวันที่สิบหก ทับแปดนะครับ เราก็บวกกันแล้วได้ สองแปดเก้านะครับ ผล เลขที่ออกก็คือแปดแปดนะครับงวดนี้ เข้าสิบหน่วยนะครับเข้าเบิ้ล เข้าเลขแปดนะครับ เข้าเบิ้ล เราไปดูงวดถัดไปนะครับ งวดวันที่ หนึ่งทับเก้า หนึ่งกันยานะครับเราได้เลขเด่นสี่แปดสี่ห้านะครับ ผลเลขที่ออกของตัวล่างก็คือเก้าแปดนะครับเข้าเลขแปดนะครับเข้าเลขแปดที่หลักหน่วยนะครับ เข้าเลขแปดที่หลักหน่วย ไปดูงวดต่อไปครับงวดวันที่สิบหกกันยานะครับเราได้เด่นศูนย์หกเจ็ดนะครับผลเลขที่ออกก็คือห้าเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดเข้าเลขเจ็ดนะครับเข้าเลขเจ็ดที่หลักหน่วยนะครับ เข้าเลขเจ็ดที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาคือ เราได้เลขเด่น แปดสี่ห้านะครับ แปดสี่ห้า งวดวันที่หนึ่งตุลา เลขที่ออกคือห้าเก้านะครับห้าเก้าแล้วเข้าเลขห้านะครับ เข้าที่หลักสิบ นะครับ งวด วันที่สิบหกตุลานะครับเราบวกกันแล้วได้แปดสี่ห้านะครับเลขเด่นแปดสี่ห้า ผล สองตัวล่างเลขที่ออกคือสามแปดนะครับ เข้าเลขแปดนะครับ เข้าเลขแปดที่ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยล่างเข้า งวด วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ เราบวกกันแล้วได้ ศูนย์หกเจ็ดนะครับ ผลเลขที่ออกคือสี่ศูนย์นะครับสองตัวล่างสี่ศูนย์นะครับ เข้าเลขศูนย์นะครับ เข้าเลขศูนย์ที่หลักหน่วยนะครับเข้าเลขศูนย์ที่หลักหน่วย งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ เราบวกกันแล้วเราได้ ผลเลขเด่นล่างสามตัวคือสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ สี่ศูนย์หนึ่ง ผลงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนเลขสองตัวล่างที่ออกคือสี่หกนะครับ เข้าเลขสี่นะครับเข้าเลขสี่ที่หลักสิบนะครับ เราไปดู งวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ว่า ได้เลขเด่น ตัวนี้จะออกหรือไม่เราไปทวนวิธีคิดกันนะครับ ใช้หลักสิบบนบวกหลักหน่วยหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับ และบวกด้วยหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่สาม สามครั้งบวกด้วยเลขสองคงที่นะครับ ผลลัพธ์ นับเพิ่มหกแต้ม นับเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับ สำหรับสูตรที่สองเราได้ เลขเด่นล่างสามตัวก็คือ สามเก้าศูนย์นะครับ สามเก้าศูนย์ สูตรที่สอง เรา เราได้เด่นล่างเท่ากับ สามเก้าศูนย์นะครับ เด่นล่างนะครับ เราไปดูสูตรถัดไปนะครับสูตรที่สามนะครับเราไปดูสูตรที่สาม ต่อเลยนะครับ สูตรที่สามเด่นล่าง สามตัวนะครับมาได้ หนึ่งถึงสองตัวเช่นกันนะครับ สำหรับสูตรนี้สถิตินะครับ เข้ามาสิบสองงวดติดนะครับ วิธีคิด ผมจะใช้สามตัวบนนะครับ สองตัวล่าง สามตัวครั้งที่หนึ่งและสามตัวครั้งที่สามเป็นตัวตั้งนะครับโดยใช้หลักร้อยบน บวกด้วยหลักหน่วยบนสามครั้งบวกด้วยหลักหน่วยล่างสามครั้งนะครับ บวกด้วยหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับและบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สามนะครับบวกด้วยเลขหกคงที่นะครับผลลัพธ์นับเพิ่มหนึ่งแต้มนับเพิ่มสองแต้มนะครับ บวกหนึ่งบวกสองนะครับ ก็จะได้เลขเด่นล่างสามตัวอีกสูตรหนึ่งนะครับ เราไปดูงวดวันที่ สิบหก ทับหกเลยนะครับ โดยใช้ นี่นะครับ ผลของงวดวันที่หนึ่งทับหกเป็นตัวตั้งนะครับ เราบวกกันแล้วเราได้เลขเด่นคือหกเจ็ดเก้านะครับ งวดวันที่สิบหกทับหก สองตัวล่างเลขที่ออกก็คือหกสี่นะครับเข้าเลขหกนะครับ เข้าเลขหก งวดต่อไปนะครับ เราก็บวกกันแล้วเราก็ได้ เจ็ดแปดศูนย์นะครับเลขเด่นล่างสามตัวมาได้หนึ่งถึงสองตัวนะครับไม่ปักหลักนะครับ เราได้เจ็ดแปดศูนย์ ผลเลขที่ออกก็คือแปดสามนะครับ เข้าเลขแปดนะครับ เข้าเลขแปดที่หลักสิบนะครับ งวดต่อไปครับ เราได้เลขเด่นสอง สาม ห้านะครับ สอง สาม ห้า ผลของงวดวันที่ สิบหกทับเจ็ดนะครับเลขที่ออกสองตัวล่างคือห้า สามนะครับ เข้า ทั้งห้าและสามครับเข้าสิบหน่วยนะครับ งวดต่อไปครับเราได้เลขเด่นสอง สาม ห้านะครับ ผลของงวดวันที่หนึ่งสิงหาเลขที่ออกสองตัวล่างคือเก้า สองนะครับเข้าเลขสองนะครับเข้าเลขสอง เข้าเลขสองที่หลักหน่วยนะครับ ไปดูงวดต่อไปนะครับ เราก็บวกกันได้ เจ็ด แปด ศูนย์นะครับเด่นล่างเจ็ด แปด ศูนย์ ผลของสองตัวล่างงวดวันที่สิบหกสิงหาก็ได้ออกแปด แปดนะครับ เข้าเลขแปดนะครับ เลขออกเบิ้ลเข้าสิบหน่วยนะครับ งวดต่อไปครับ เราก็บวกกันแล้วได้เจ็ด แปด ศูนย์นะครับ สำหรับผลงวดวันที่ หนึ่ง กันยานะครับเลขของตัวล่างเลขที่ออกคือเก้า แปดนะครับเก้า แปด เข้าเลขแปดนะครับ เข้าเลขแปดที่หลักหน่วยนะครับเข้าเลขแปดที่หลักหน่วย งวดต่อไปเราได้เลขเด่นหก เจ็ด เก้านะครับหก เจ็ด เก้า เลข ที่ออกงวดวันที่สิบหกกันยา สองตัวล่างคือห้า เจ็ดนะครับ ห้า เจ็ดเข้าเลขเจ็ดนะครับ เข้าเลขเจ็ดนะครับที่หลักหน่วยนะครับ เข้าเลขเจ็ดที่หลักหน่วย สำหรับงวดต่อไปเป็นงวดวันที่หนึ่งตุลา เราก็ได้เลขเด่น หก เจ็ด เก้านะครับ หก เจ็ด เก้า สำหรับสองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งตุลาเลขที่ออกคือห้า เก้านะครับ ห้า เก้า เข้าเลขเก้านะครับเข้าเลขเก้าที่หลักหน่วยนะครับ เข้าเลขเก้าที่หลักหน่วย งวดถัดไปนะครับเป็นงวดวันที่สิบหกตุลานะครับ เราได้เลขเด่นคือเจ็ด แปด ศูนย์นะครับ ผลเลขที่ออกก็คือสาม แปด เข้าเลขแปดนะครับเข้าเลขแปด เลขแปดที่หลักหน่วยนะครับสาม แปด งวดวันที่ สิบหกตุลาออกสาม แปดงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกาเราได้เลขเด่นเก้า ศูนย์ สองนะครับเก้า ศูนย์ สอง ผลเลขที่ออกสองตัวล่างคือสี่ ศูนย์นะครับ เข้าเลขศูนย์นะครับเข้าเลขศูนย์ที่หลักหน่วยนะครับเข้าเลขศูนย์ที่หลักหน่วย ไปดูงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนนะครับ เราได้เลขเด่นสาม สี่ หกนะครับ ผลสองผลของเลขสองตัวล่างเลขที่ออกคือสี่ หกนะครับ งวดนี้เข้าทั้งสองตัวนะครับเข้าทั้งสี่และหกนะครับ เข้าทั้งสิบและหน่วยนะครับ สำหรับงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมนะครับ ทวนทวนวิธีทำนะครับ หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยล่างสามครั้ง หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนสามครั้งบวกด้วยหลักหน่วยล่างสามครั้งบวกด้วยหลักสิบครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับและบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สามนะครับบวกด้วยเลขหกคงที่นะครับ ผลลัพธ์นับเพิ่มหนึ่งแต้มนับเพิ่มสองแต้มนะครับ เป็นเลขเด่นล่างสามตัวนะครับ เราดูสูตรนี้ครับ เดินหลักหน่วยมา ยาวนะครับเดินหลักหน่วยมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมเราได้เลขเด่นล่างสามตัวคือ เก้า ศูนย์ สองนะครับสูตรนี้ สูตรที่สามนะครับเท่ากับ เก้า ศูนย์ สองนะครับสูตรนี้ผม จะเน้นไว้ที่หลักหน่วยนะครับเน้นเลยนะครับเน้นให้ ที่หน่วยนะครับหน่วยล่างนะครับ เก้าศูนย์สองนะครับ เน้นไว้เลย สูตรเดิน เข้าหลักหน่วยมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวดติดนะครับ สำหรับเก้าศูนย์สองนะครับ เราไปดูสูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่ สูตรที่สี่นะครับ สำหรับเลขเด่นล่างสามตัวมาได้หนึ่งถึง สองตัวนะครับสูตรที่สี่ก็นี่ก็สิบสองงวดขึ้นนะครับสถิติ สูตรที่สามกับสูตรที่สี่นี่ผมใช้จริงมาสองงวดแล้วนะครับสำหรับงวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับ ถ้าผ่านก็จะเป็นงวดที่สามนะครับ เราไปดูวิธีคิดกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ วิธีคิดก็คือ ผมจะใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักสิบล่างครั้งที่หนึ่ง บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สองนะครับบวกด้วยหลักสิบครั้งที่สี่สองครั้งบวกด้วยหลักหน่วย ครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกด้วยเลขหนึ่งคงที่ครับผลลัพธ์นับเพิ่มหนึ่งแต้มนับเพิ่มสามแต้มนะครับบวกหนึ่งบวกสามนะครับ เรามาดูกันนะครับงวดวันที่ สิบหกเราได้เด่นห้าหกเก้านะครับ สิบหกทับหกเราได้เด่นห้าหกเก้า ผลเลขที่ออกก็คือหกสี่เข้าเลขหกนะครับเข้าเลขหกที่หลักสิบ งวดถัดไปนะครับได้สามสี่เจ็ด เลขที่ออกคือแปดสาม เข้าเลขสามที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อไปคือเราได้เลขห้าหกเก้า ผลเลขที่ออกคือห้าสามเข้าเลขห้าที่หลักสิบนะครับ งวดถัดไปได้ห้าหกเก้านะครับเลขที่ออกคือเก้าสองนะครับ เข้าเลขเก้าที่หลักสิบนะครับ งวด ถัดไปได้แปดเก้าสองนะครับเด่นล่างแปดเก้าสอง เลขออกแปดแปดนะครับก็เข้าเลขแปด เข้าทั้งสิบและหน่วยนะครับ งวดถัดไปเราได้เด่นห้าหกเก้านะครับ เลขที่ออกก็คือเก้าแปดนะครับเข้าเลขเก้าที่หลักสิบนะครับ งวดต่อไปเราได้เจ็ดแปดหนึ่งนะครับ เลขที่ออกคือห้าเจ็ด เลขที่เข้าคือเลขเจ็ดนะครับเข้าที่เลขหลักหน่วย งวดถัดไปเราได้ห้าหกเก้านะครับห้าหกเก้า เลขที่ออกคือห้าเก้าเข้าทั้งสิบและหน่วยนะครับเข้าทั้งห้าและเก้านะครับเข้าทั้งสิบและหน่วย งวดต่อไปเราได้เก้าศูนย์สามนะครับ ผลเลขที่ออกคือสามแปด เข้าเลขสามที่หลักสิบนะครับเข้าเลขสามที่หลักสิบ งวดถัดไปนะครับเราได้เด่นศูนย์หนึ่งสี่นะครับเลขที่ออกคือสี่ศูนย์ก็เข้าทั้งสิบและหลักหน่วยครับเข้าสองตัวสี่ศูนย์นะครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ เราได้เลขเด่นห้าหกเก้านะครับ เลขที่ออกคือสี่หกนะครับเข้าเลขหกที่หลักหน่วยนะครับ ดูจากสถิตินะครับ สำหรับสูตรนี้จะมาหลักสิบบ่อยนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคม เรา ทวนวิธีคิดอีกรอบนึงนะครับ สำหรับสูตรนี้ผมจะใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับบวกด้วยหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่สี่สองครั้งบวกด้วยหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สี่หนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยเลขหนึ่งคงที่นะครับสำหรับเลขเด่นล่างสามตัว งวดวันที่หนึ่งธันวาคมเลข ที่เด่นตัวที่สี่ก็คือ เจ็ดแปดหนึ่งนะครับเจ็ดแปดหนึ่ง สูตรที่สี่นะครับเท่ากับเจ็ด แปด หนึ่ง นะครับ เรามาจับคู่เด่นนะครับ ผมจับคู่เด่นนะครับ คู่เด่นศูนย์นะครับเด่นศูนย์ เอาชุดตัวนี้ไปจับนะครับผมจะจับไว้ให้ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์นะครับ นี่คือตัวเด่นนะครับตัวเด่น สำหรับสองตัว